ครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับโอเค ทุกคนก็จะรู้ว่าอาชีพที่ผมทำนี่คืออะไรนะโอเคไม่ได้ซิดนะแต่นะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับผมจะเริ่มใช้เจ้าตัว Z Flip นะครับเป็นเครื่องหลักนะครับ เป็นเครื่องหลักแล้วเราต้องปรับตัวอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือ เจ้าเคสตัวนี้นะครับ ของ Unicorn นะครับของ Supcase เนี่ยนะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกผมเอากล่องไว้ครั้งนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างมันใช้ยังไงมันดีไหมมันดีจริงๆไหมนะครับที่เราจะซื้อ ผมแนะนำว่าถ้าเป็นท่านผู้ชายที่แบบสมบุกสมบันหน่อยนะครับ เราใช้เจ้าตัว Z Flip นะครับเป็นเครื่องหลักนะครับจะต้องปรับตัวยังไงบ้างนะครับวิธีการใส่วิธีการถอดยากไหมนะฮะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับวิธีที่เราจะปลดล็อกนะครับ ถ้าเคสนะครับ ถ้า ตัวล็อกนะครับ มันอยู่ด้านนี้ด้านตรงนะครับเห็นไหมฮะ ด้านตรงนะครับมันจะถูกบังคับนะครับบังคับให้ล็อกนะครับให้ล็อกตัวกิ๊บ ด้านบนจะเห็นไหมฮะตัวกิ๊บด้านบนนะครับทำให้เวลาถอดออกอ่ะมันถอดยาก ยากมากนะครับ ยากถึงยากมากนะครับผมก็เลยแนะนำวิธีที่จะมาเฮ้ยทำยังไงวะนะครับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้ยังไม่ใส่ก่อนนะถ้าสมมุติว่าเราเหน็บเอวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเหน็บเอวนะครับให้เรากิ๊บมาครึ่งเดียวพอ ครึ่งเดียวพอเพราะว่าตัวกิ๊บล็อกอะหรือครึ่งนึงก็ได้ประมาณนี้นะครับ พอเวลา เราถอดมันจะถอดง่าย นะครับโอ้เหงื่อร้อนนะครับไม่เป็นไร นะครับพอเรา ได้แล้วนะครับให้เรากด ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ ถอด ปลดก็คือการปลดนะครับปลด ดันแค่นี้พอนะครับมันจะเหลือช่องว่างเห็นไหมฮะ พอช่องว่างเนี่ยเราเอานิ้วชี้เนี่ยนะครับเข้าไปใส่ นะครับพอเข้าไปใส่ปุ๊บ เอานิ้วโป้งนิ้วนางนิ้วกลางอะไรเนี่ยมาประคองได้เลยนะฮะแล้วก็ทำการถอด นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูหน้างานกันนะครับ คือสมมุติเวลาเราใส่นะครับเราใส่เคสเหน็บ เนี่ยออกไม่เป็นไรครับ นะครับพอเราเหน็บในลักษณะนี้ ดึงขึ้นมานิด <laughs> นะครับตอนนี้ผมลดความอ้วนอยู่ไงมันก็เลยอะไรมันก็เลยรวมๆนะโอเค พอเราใส่อยู่นี้นะครับมันจะถูกล็อกโดยอัตโนมัติเราจะดึง แทบไม่ออกแทบจะไม่ออกเลยนะครับถ้าเกิดเราปลด กึ๊กเดี๋ยวได้ยินเสียงนะกึ๊กอย่างเงี้ย กึ๊ก มันจะปลดง่ายขึ้น นะครับ หรือว่าเราปลดแค่ครึ่งเดียวก็พอ ก็คือมันก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ นะฮะพออยู่ในลักษณะนี้เราจะปลด ได้ง่ายขึ้นนะครับทำยังไงก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือกด กึ๊ดนะครับถ้ายังไม่ออกจริงอย่าฝืน กดไปข้างหลังนะครับให้หน้าจอเนี่ยทิ่มมาข้างหลังนะครับ จอนอกอ่ะให้มันชี้ไปข้างบนนะครับ แล้วทำการกด จุบมันจะง่ายขึ้นนะครับแล้วเราก็เอานิ้วเข้ามาสอดจุ๊บ นะครับเห็นไหมฮะนี่สอดจุ๊บแล้วก็ถอด นะครับ อันนี้วันนี้ผมก็ใช้จริงจังมาแล้วก็เอ้ย มีอะไรที่เฮ้ยมันโอเคขึ้นนะอย่างนี้นะครับแล้วก็ เครื่องก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับก็ยังใช้ได้อยู่พอ รอต่อไปดูนานนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทุกๆสัปดาห์นะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับก็และเวลาใส่นะครับเวลาใส่ เหมือนกับที่ผมบอก นะครับ อาจจะก้มมองหน่อยก็ได้นะครับเวลาใส่ ครับใส่ก็ปุ๊บ แค่นี้จบเพราะว่ามันจะล็อกโดยอัตโนมัติเพราะเวลาเราคลิปหนีบอย่างเงี้ยมันจะฝืน มันเหมือนกับตัวกิฟล็อกอ่ะมันจะไม่แน่นเลยทีเดียวมันทำให้มันดิ้นได้พอเวลาเราสมมติว่าเรานั่งเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะสะดวกสบายนะฮะ นะครับถอดมาอีกทีนึงนะครับ นี้ก็ได้นะครับ ถอดนะฮะแล้วก็เอานิ้วชี้เห็นไหมฮะนิ้วชี้ดัน ทีนี้มันจะออกง่ายนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เนี่ยผมชอบเปิดอย่างเงี้ยมากกว่า เราจะใช้ทำอะไรเนี่ยแล้วก็ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ส่วน ผมลองใช้แล้วลองเทสอะไรต่างๆนานานะครับก็โอเคถือว่า Supcase นะครับ ยี่ห้อ Supcase นะครับ รุ่น Unicorn Beetle นะครับ Beetle นะครับตัวนี้ถือว่าเฮ้ย การใช้งานค่อนข้างที่จะ สุดๆจริงๆก็คือ มัน อาจจะ ให้ผู้ชายที่สมบุกสมบันนิดนึงไม่ใช่สมประเภทว่า เฮ้ย ทำงานแบบ นู่นนี่นั่นแต่ว่า ยัง ชอบยังใช้เจ้าตัวนี้อยู่นะครับถือว่าเป็นตัวที่เฮ้ยเคสที่ตอบโจทย์มากเลยนะฮะ นะครับก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่า ผมก็ไม่ได้เจ้าของร้านนะแต่ผมก็เฮ้ยมีตัวไหนที่แนะนำได้ก็เอามาแนะนำกันนะฮะ โอเคตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ว่า ก็จะง่อยๆนะครับก็ลองดูนะครับ นี่ครับ ลองดูกันนะครับ อย่าไปใส่ผิดใส่อย่างนี้ นะครับมันหนาหรือว่าจะใส่อย่างเงี้ย บอกเลยนะครับเวลาตอนถอด ยาก ผมลองแล้ว <laughs> ยากทีเดียวเพราะว่ามันไม่มีตัว ดันพอดันแล้วเนี่ยมันจะทำให้เคสอ่ะมันหลุดออกมานะครับต่อให้เราแกะซีลไปแล้วนะครับอันนี้ผมแกะซีลไปแล้วเรียบร้อยแล้วใช้งานแล้วเริ่มใช้งานจริงจังแล้วนะครับ ลักษณะนี้เวลาใช้งานผมก็จะ ทำงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแล้วก็คอยเดิน เพราะว่าตอนช่วงนี้ลดความอ้วนด้วยอะไรด้วยนะครับก็ สู้กัน นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ